ชนแล้วหนีไม่ได้นะเดี๋ยวเขา
ไม่หนีผมเอบรถอยู่อยู่ตรงนี้
เขาแอบไม่ได้แอบไม่ได้
ผมเอบรถอยู่ตรงนี้ผมไม่สิทธิ์
เออมีสิทธิ์ก็ว่าไป
ผมไม่
อัดคลิปไปแล้วนะครับ
ไอ้นาไม่สิทธิ์
เมา นะครับเมาแล้วขับนะครับเนี่ย
ไม่ใช่เมา
โหเมาแล้วขับนะครับเนี่ยรถคันนี้มาทางตรงทางนู้นเมามาแล้วก็มาชนคันนี้เลยเนี่ย เมาแล้วครับผมพยายามจะ เนี่ยเมาแล้วขับครับเนี่ยผมพยายามจะเอากุญแจไว้ไม่ยอมเนี่ย
กุญแจไม่ได้
วิ่ง เนี่ยเอากุญแจมาห้ามหนีนะ
ไม่ได้ไม่ได้กุญแจ
ลงมาลงมา
กุญแจไม่ได้
ผิดแล้วยอมรับผิด รอตำรวจอยู่ที่นี่รถจอดอยู่ที่นี่ห้ามขยับเขยื้อน
ผมผมไม่กลัวใครเหรอ
เออไม่กลัวใครนั่นแหละรอรอรอเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยขับมาทางตรงเนี่ยโอ้โหไม่เหลือเลยเนี่ยอยู่เฉยมาทางนู้นนะครับเนี่ยอยู่เฉยมาชนเลนเขาเฉยเฉยเลย
ผมสงสัยลุยนะ
สายลุยก็จริงเดี๋ยวรอตำรวจรอตำรวจ คุยกับตำรวจรถห้ามขยับนะรถห้ามขยับ
ครับครับครับให้ผมเอฟ
เออนั่งนั่งรอตรงนี้นั่งรอตรงนี้
ไม่เอฟเอฟให้ผมได้ไหม
ไม่ไม่แอบเขาห้ามขยับรถขยับรถไม่ได้
ได้ฮะสำหรับผม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งนั่งรอตำรวจ
เออตำรวจผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวชนแล้วหนีไม่ได้นะเดี๋ยวเขา
ไม่หนีผมเอบรถอยู่อยู่
เขาแอบไม่ได้แอบไม่ได้รถจอดที่นี่เดี๋ยวอีกเขาหาเพิ่มนะ เดี๋ยวขับแล้วหนีอีกเขาหาเพิ่มนะลงมาลงมา
ไม่ ผมเอบรถอยู่ตรงนี้
ลงมาเลยลงมาเลย
เออ ผมไม่เกี่ยวผมจะเอบ
เนี่ยรถคุณยายมาจากฝั่งนี้นะครับทางตรงเนี่ยไอ้นี่เมาแล้วขับเนี่ย
ไม่ทางตรงหรอก
ไอ้
ไม่ทางตรงหรอก
เมาแล้วขับแล้วก็มาชนเขาเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมทางตรง
ทางตรงอยู่คุณเลนเนี้ยดูดูเลนลุนเนี่ยคุณ ลงมาเลยลงมาเลย
ไม่กระจอกเท
โทรตำโทรบอกตำรวจยังครับ โทรเลยหนึ่งเก้าหนึ่ง เออเดี๋ยวรอตำรวจก่อนห้ามขยับรถนะห้ามขยับรถนะ
ไม่ผมอยากมาตรงนี้
ขยับไม่ได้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 
ผม ผมไม่สิทธิ์
เออมีสิทธิ์ก็ว่าไปอัดอัดคลิปไปแล้วนะครับอัดคลิปไปแล้ว
ผมไม่ ผมไม่สิทธิ์อ่ะ ไอ้นาไม่สิทธิ์
เมา นะครับเมาแล้วขับนะครับเนี่ย
ไม่ใช่น้อง
ขังลืมเลยนะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่น โอ้โห
ไม่ไม่ใช่พี่
เนี่ย
อย่าอย่าเข้าตัวเอง พี่
เดี๋ยวขังลืมนะเดี๋ยวขังลืมนะ
ไม่ไม่ใช่หรอกพี่ อย่าอย่าเข้าตัวเอง
นะครับเดี๋ยวรอตำรวจรอตำรวจเมาแล้วขับ
ตำรวจนะ
เมาแล้วขับแล้วไม่ยอมรับนะครับเนี่ย
ไม่จะเข้าตัวเอง
เนี่ย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ